เพื่อนๆกินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มี ปลานิลทอดแล้วก็ตำตำแจ่วเหมือนเดิม นี่ครกที่สองนะคะ <laughs> เมื่อวานนี้ครกหนึ่งแล้วก็มี หมูทอดไข่ลวกไข่ไข่เขาเรียกไข่ยางมะตูมนะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ <laughs> ข้าวเหนียวด้วย อร่อยค่ะอร่อย
กินกินกี่คนเนี่ย
กินสองคน
นึกว่ากินคนเดียว
<laughs> กินสองคน ไม่ถึงอ่ะ
อ่า อืมเป็นตาแซ่บ อืมอืม
มีกระติบข้าวเหนียวด้วยนะคะ